คุณผู้ชมคะกทม.เขาจะปรับโฉมรถเก็บขยะใหม่คือเขาจะทาสีแยกประเภทขยะในรถคันเดียวกันเลยค่ะ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยกทม.เวลาเขาเอาถังขยะไปวางเอาไว้ตามจุดต่างๆมันก็จะมีแยกสีอยู่แล้วใช่ไหมพี่ไก่
ครับ
สีน้ำเงินมูลฝอยทั่วไปสีเขียวมูลฝอยอินทรีย์สีเหลืองมูลฝอยเอามาใช้ใหม่สีส้มคือมูลฝอยที่เป็นพิษอันนี้ถังขยะตอนนี้กทม.เขาจะปรับปรุงรถเก็บขยะเขาก็จะแยกสีในรถคันเดียวเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคือทางผอ.สำนักสิ่งแวดล้อมของกทม.คุณชาตรีวัฒนเขจรเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาคนจะเข้าใจว่าขยะที่แยกจากบ้านเนี่ยกทม.เอามารวมเอาไว้ในรถคันเดียวกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยใน1คันเนี่ยเขาจะแยกให้รองรับการเก็บขยะได้3ประเภทอย่างช่องตะแกรงอเนกประสงค์อันนี้เนี่ยทำเอาไว้แยก2ช่องช่องแรกจะเดี๋ยวต่อไปติดสติกเกอร์และพ่นสีเหลืองเลยค่ะตรงนี้ขยะรีไซเคิลอีกส่วนหนึ่งอีกช่องหนึ่งติดสติกเกอร์แล้วพ่นสีส้มตรงนี้ขยะอันตรายคือให้สีมันสอดคล้องกับถังขยะนั่นเองสีเหลืองขยะรีไซเคิลสีส้มขยะอันตรายพอยกขึ้นเทปุ๊บก็ใส่เข้าไปในรถขยะของกทม.เลยอ้าวเดี๋ยวจะได้เห็นโฉมใหม่รถเก็บขยะกทม.จะมีทาสีแยกประเภทขยะในคันเดียวกันนะคะ
ครับ อ้าวคุณ